นี่คือผ้ายันที่ผมซื้อแพงที่สุด ในชีวิตเลยนะครับ
Wow.
จะเป็นผ้ายันของเกจิท่านใด นะครับ ปกติก็จะซื้อหลักร้อยแหละ อันนี้หลักพันเลย แกะให้ชมครับ
Wow.
อันนี้ซื้อมาบูชานะเพื่อนๆ ใครมีแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วย นะครับ ว่ามีไหม แต่เจ้าของเขาห่อมาให้ดีมากเลย ไม่ม้วนเลยนะครับ นี่คือผ้ายัน นะครับ ซื้อจาก ที่ท่านหนึ่งอยู่ใกล้วัดเลย อยู่แถวนั้นแหละแถววัดเลย นะครับ เดี๋ยวให้ดู แต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเดาออกแล้วล่ะว่าตอนนี้เป็น ของหลวงพ่ออะไรนะครับ เป็นปั๊มสดนะครับ เป็นปั๊มสด ครับ ปั๊บนี่ ปึ๊บอ้าวโอ้ย นี่ซื้อมาไว้บูชานะแป๊บนึงนะครับ นะ อยากได้ก็ต้องซื้อนะครับชุดนี้ เดี๋ยวใส่กรอบ เป็นปั๊มสด นะครับ หลวงพ่อพัดปั๊มมือสด พยันปั๊มสด100 ปีนะครับ หลวงพ่อพัด เนี่ย ได้มา2ผืนนะเดี๋ยวแบ่งกัน นะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดมีแบบนี้ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ สวยมากเลย อันนี้ผมสำหรับผมชอบนะครับเดี๋ยวไว้บูชานะครับ หลวงพ่อพัดปุญญากาโมนะครับ ก็จะหายากเข้าไปทุกทีแล้ว แล้วก็มีการพับมาด้วยนะครับ คอมเมนต์มานะครับ ใครมีรุ่นนี้บ้าง นะครับเพื่อนๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะมีอะไรมาให้ชม นะครับ